ມັນມາຊົນເຮົານີ້ ນີ້ເນາະ ນົກຄໍທຸกคน ໄດ້ນົກຄໍແລ້ວນະ ນີ້ໂຕໃຫຍ່ເລີຍ ມັນບິນມາແລ້ວມັนຊົນเฮานี่นะ เบิ่งดู คอยสุดแสงหูแสงตานะ มื้อนี้นี่บ่เห็นบ่เห็นปะเลยนะ วานนี้เห็นครั้ง เอานี่ทุกคน มาบ่บ่ม่อนก็มาคบกันแล้วนะนี่
อืม
นี่บ่ม่อนบ่ม่อนได้ตัวหนึ่ง
ว่านี่
บ่ม่อนได้นกเลิงนะบ่ทันตายกัน คน ลาบนกคอของเฮาก็แล้วแล้วนะยังท้าท้อน้ำสด เบิ่งดูนะ มันเริ่มๆ สบายดีทุกคน ตอนนี้นี่สิพาทุกคนไปอันลาดแรงนะ ไปเหมือนนำกันสามคนเลยหมดทีมงานเฮาบ่แนทบ่ม่อน และ เฮาสิขึ้นภูพุ่นนะขึ้นภูสูงนะ ติดตามไปเบิ่งนำกันว่าเฮาสิได้อยู่บ่นะ สิหาแนวกินเมื่อกินแลงนะทุกคน ได้มาตืมเลยตัวหนึ่งนะตัวตัวทำอิฐนะตอนที่เฮามานี่นะ บ่แนทเพิ่นยิงอยู่พุพงคือ บ่ทันตายได้นี่นะ ถืออันก้นมันมาแล้วบ่ทันตาย นี่ นกกระตงโค เห็นคนหอยฟานนะฮะ มันห้ามทางเลยนะ
ว่ามันนั้นกับบลาดจะเห็นอยู่นี่
มัน เออมันมาแต่พวก
เห็นนึกอยู่เลิกนี้มันก็มีเลยครับ
มีกกไม้มาดักนี่ฮะ
มาฮอนนี้แล้วเฮาได้แยกกับอันบะม่อนนะ และเฮาไปกับบะแนทสองคนบะม่อนเพิ่นไปลัดทางนะ เดี๋ยวไปเกี้ยวไปเสื้อกันอยู่ทางหน้าพุ่นนะ เกี้ยวไปเสื้อกันอ้อมป่าบ่อนนี้นะ อันนี้คือขี้ของอันฟานนะนะ ขี้ฟานได้นี่ หากขี้มือคืนนี้นะนี่นะ นี่มากับไปเมื่อคืนนี้ นี่ห้อยมันกันนะ อ๋อทุกคนบนนี้หมูดุดนะนะ ห้อย ห้อยมันนะ ห้อยน้อยห้อยใหญ่ก็มี มันมาดุดแถวนี้ นะ นกนะทุกคนนะ มันมาสนเขานี่ นี่นะ นกคอทุกคน ได้นกคอแล้วนะ นี่ตกใหญ่เลย มันบินมาแล้วมันสนเท่านี้นะ เฮายิงค่านี้เลย ได้นกคอมาเลยตัวนึงเนี่ย ยังบ่ทันตายใช่ไหมนะ ตัวใหญ่แท้ๆทุกคนนะ พี่นะซ้ำไก่ป่าพวกนะ ถือเอิกมัน ตายแล้วนะตอนนี้นี่ นกคอ ตอนนี้นี่เฮาพาบ่าวแนทมาเบิ่งวิวบ่อนนี้นะ บ่อนที่เฮามาถ่ายให้ทุกคนเบิ่งเมื่อวานนี้นะนี่ ค่อยลงไปทางฟ้าภูพุ่นนะ นี่บ่าวแนทกำลังปีนลง กำลังพากันปีนขึ้นไปบ่อนโงนหินนั่นนะ บ่าวแนทขึ้นก่อนแล้วนะพวก ขึ้นมาฮอดเลยนี่บ่อนเฮาถ่ายให้เบิ่งมื้อนั้น มื้อนี้นี่บ่เห็นคักปานเลยนะนะ มันควันนะ ควันหลายอีหลีมื้อนี้ เขาเขาก็เลิงสลานอยู่เห็นคักเลยนะบ่อนนี้ นี่ เลยทุกคน เบิ่งดู ค่อยสุดแสงหูแสงตานะ มื้อนี้นี่บ่เห็นบ่เห็นปานเลยนะวานนี้เห็นคัก เป็นควันจนมืดนะมื้อนี้นะเพราะว่ามันบ่มีลมปานเลยมื้อนี้นะ ก้อนเมฆก็หลายเลย ปอตะ คอยสุดแสงหูแสงตาแล้วทุกคน ผู้นี่ค่อยไปนี่เป็นลูกเป็นลูกเลยนะ จนฮอดผู้ ตันอันบอนฟ้าผู้บอนขนุยผู้ตัวนี้นี่บ้านบ้านสองห้องนะฟ้าผู้ตัวนี้นี่ บ้านสองห้องลุบลงไปพุ่นนะนะ บ้านสองห้องบ้านสมโฮงนะทางนี้นะ ป่าป่าตัวนี้นะ เซิงเซิงนี้นี่บ้านไส้พ่นซิมเซิงนี้นี่ และบ้านคอยเนี่ยอยู่ทางนี้บ้านคอยนะ
ບ່ອນເຮົາຢູ່ນີ້ກໍງາມ
บ่อนแนนยิงกระเล่นนะมันยังบ่ตกนะตีแง้มๆอยู่เทิงพุ่น เด้ตกเลยตกเลย เรียบร้อย เด้กระเล่นใหญ่เลยเด้ อ้าวถือสิเด้อมันเฮ้ย
ວ່າອັນນີ້ກໍຍິງກັນເລ່ນ ມາສິນເຮົາໄປເກັບ
ทุกคน ยิงก็เล่นตกอีโตที่สองนะ เราได้มาตื้มกัน นะ ก็เล่นหูดอก
พ่อเลยตัวนี้
เอานี่ทุกคน มาบะมอนกับมาคบกันแล้วนะนี่
อืม
นี่บะมอนบะมอนได้ตัวหนึ่ง
ว่า
บะมอนได้นกเลิงนะบนท่านตาย เฮาก็ได้ห้าโตนะเนี่ย อ๋อไปแล้วไปแล้ว
ยังไม่เลยมั้ย
ดูแล
ก็มีห้า
อืมคือบ่ห้าสิ
หนัง มันหนัง
ก็เนาะ
นี่นกเฮากับเบาเน็ต
ห้ามแล้ว
นกกระโตงโคกับนกข้อทุกคน
ว่าคันคันตัวเยอะมาเลี้ยงกันมีห้าแค่ว่า
อืมได้
มีได้เอามากับห้า มันหอม
ในนกข้อพอมันนี่มาแล้ว มาเมื่อบัดนี้
ฮะชาวบ้านเพิ่นมาหาเก็บซี่นะ เป็นเลอได้หลายบ่
อ่องเต็มหลังนะ
อ๋อหนักแท้นี้แท้ง่ายแท้
เขาเขาซื้อโล่เท่าไหร่วะ
เก็บเอาเด้อ อ๋อ
ลงแล้วได้เดี๋ยวนี้นะ
ลงแล้วบ่
สิบสี่พัน
โลสิบสี่พัน อยู่มันก็พอหาแล้วโลสิบสี่พัน หาแต่ละเธอน่ะได้จักโลสองคน อ่า
มือนึงได้
เธอเศร้าปลายโลผู้
มากขึ้นนี้
เมื่อกี้นี่นะชาวบ้านเขามาหาคิดซี่นะ เขาซื้อโลอัน สิบสี่พันนะแต่เก้านะโลสิบห้าพันเอามาฮอดที่พักแล้วนะ มาฮอดกะ สิได้อันนึ่งข้าวนึ่งน้ำนะทุกคน นึ่งข้าวนึ่งน้ำให้กินแหละ ข้าวกับเฮามาไว้แต่คืนนี้นะ เช้านี่กินข้าวเย็นบ่ได้นึ่งเลยนะเช้านี่ตอนไปรัดนกกงไห้นะ เฮาสิมาเบิ่งกระบังอันที่เฮาเอานกเฮาไปไว้นะนี่เฮาแสอยู่พูเบิ่งว่ามันนำเฮาหรือบ่นะ เอาออกมาเบิ่งขั้นมันสภาพยังดีก็เฮาก็สิแสต่อนะเพราะว่าเมื่อมื้ออื่นเฮาเมื่อนะ
จำมันเข้า
โอ้เย็นเด้ โย
แนะนำเฮาแล้วบ่เฮ้ย หนักคึกแล้วบ่เฮ้ย
โอ้
น้ำเต็มปลอ
มีเฮาดิเฮ้ยเบาโจ้ย
<laughs> มีเฮาบ่ เด้ล่มล่มก็เนอะ
ใครบ่
อ๋อมาขายบังนกนะ
เออขายขายเบิ่งดู
ทุกอย่างซอดเฮ้ย
นำเฮาบ่
น้ำสบู่ได้เฮาแต่ทุกอย่างน่ะซอด
เฮาหลายเจ้าแล้วนะทุกอย่างจน นี่ มาเบิ่งทุกคน ว่ามันสิเฮาหรือบ่นำ
มาลุ้นน้ำกันนี่แหละ
เออมาลุ้นนำกัน มัดแน่นแล้วได้มัดเสือ เท่าออกมาแล้วนะ
ได้ผลเฮ้ย
อะไร
เออนะไม่ได้ขึ้นแต่เอา
เอา <laughs> เชื่อว่าได้ผล
นกเสือมันนี่น้ำดมมึงไหมน้ำเฮาเสือน้ำเฮาเขาว่าน้ำมันแน่น
อืมไม่ได้เน่าเลยแต่ว่ากลิ่นส้มๆออกแบบส้มๆ
ๆนะดมมึงดูธรรมดานกเดี๋ยวไม่ได้เน่า
เบิ่งเบิ่งดูท้องมันมันบ่ได้เขียวบ่ ไปแล้ว
นะ
ธรรมดาเนาะ
มีคือน้ำเฮาอันนี้ทุกอย่างซอด
นำเฮา <laughs> เสโต
เลยเลย ซื้อไว้แล้วนะทุกอย่างอุดคักๆเซโต้ป่ะเอามา
เออ
มืออื่นก็มือ
เซโต้ละเอาเอามาตัวเลอ ตัวเลอไปจะเอาเฮานำนะ ฮะธรรมดาไอ้นะทุกคน
อามา
เอาจูนี่ไปเสโตก่อน
เฮามันบ่หนาวนะได้ฝนแต่ว่าน้ำเฮาเฮาอัดบ่แน่นกันเลย
ได้ผลอยู่เนาะนำเฮา อัดแน่นๆบัดนี้ เอานกที่เฮาได้มามื้อนี้เฮาเสน้ำเดียวนะ
ตัวเลอได้เอาเฮานะเฮ้ย
เอาเอาโจ้ไว้กินแรงเท่านกข้อบ่
เออ
ให้มันเต็มก็เห็นบ้างไหมฮะ
พอดีนิน ก็เล่นพร้อมเนาะเอาลงไว้กินแรงนะ
อืม
เด็ก นกข้อนี่เฮาเสียไว้กินแรงนะทุกคน ก็เล่นพร้อมสามตัว
เอาอย่างมาจะเจอ
เอาเอาทงยางไหมเฮ้ยมันซืดแล้วตัวนั้น
ปิดแล้วนะ
บัดนี้เฮาก็ นึ่งข้าวแล้วแล้วนะ แล้วก็เฮาสิลงยามมองนี่มองเฮาแซ่ปลาไว้ตะคืนนี่ ปลาก็ค่อยเห็นแล้วนะติดมองขาวสลานนี่
ได้สองมือกับคืนหนึ่ง
เออ
จากได้ยาม
มอง มองนี่นะได้สองมือกับคืนหนึ่ง
เจ้าบอกโป้ยมีแต่กลางก็มีมันโต โอ้มอนเห็นแล้ว
นี่บ่มอนก็
เดี๋ยวเข้าแห้ง
<laughs> กินแกงนกเลยแต่คืนนี้นะเป็นเยอะข้าวแห้ง
ของมันจน
มอน <laughs>
เนี่ยว่ามันเล่นท้อง
โอ้ถือหลายอยู่เลยเนาะ
มันตายแล้วนะคือ
มันกัดได้แนวกินแรงอยู่เลยเด้สะได้มาเติมกัน
มา เฮ้ยเอ็ดประเดะเฮ้ยเอ็ดประเดะไปไปปะมาหลบหน้าแล้วดิชื่อ เอาบเน็ต
ว่าเด้อ
อ๋อเอามันถือประเดะมา
อ๋อตัวนี้น่ะเปื่อยแล้วเนาะเนอะ
สองเดินไปเลยเขากิน
ฮะ สองเดือนทีเด้อเอ็ดมงทิศหนึ่งบ่อาร์ตเฮดเซอร์ตะมาโท เมิด
ป่าเนี่ยก็โตเพลงทิศนึง
ชาวบ้านเขามาแต่หาอยู่หากิน
มาตรหาพี่เด้อ
ได้พี่โล หาเห็ดเห็นอยู่บ่
ได้ก็ ฮะ
หาเฮ็ดไม่ได้เฮ็ดก็
ว้าวไป
<laughs>
หาเฮ็ดเนื้อสมาธิ ฮะ
กันเข็ด
หาการเท
เข็ดมะนาวนะได้ คืนนี้ก็มาบ่ คืนนี้ก็มาบ่
เดี๋ยวนะ
เออคืนคืนนี้นะเห็นเขาก้านอยู่โกนกแกงฮะ
เธอเธอเบส เธอเธอละ
ได้อยู่บ่เชอเบนนะ
เราเธอไปจับเท้าที่เธอชื่อแล้วดาวเบสเขา
รอบ
เฮ็ดของฉันดอกนะ
เฮ็ดเฮ็ด
เฮ็ดโบส
เปาะเฮ็ดโบส
อืม
เออ
กิโลนะ
ปากกั้ง
ปากกั้ง
ประกันอืม
อืม
โอ้มันก็ได้หลาย
เออ
ปากกั้งใส่เบ็ด
ตัวแล้วสำนี้นะ
พอได้กินเนาะ
อะไรตัวใหญ่แท้เนาะ
อืมใส่เบ็ด
อืม
อืม
กินง่ายก็สามสี่ตัว
เออเป็นเซอร์เบสมาเซอร์เบสนะพอกินที่มือแล้ววะ
อืม
ยังนะ
ยัง
จะไปเลย
นอนนี่เลย
นอนที่หานอนที่หาการเทศ
มื้ออื่นไปจังเนาะ
นอนสิเริ่มมื้อแลง
เถียง
จักมื้อแลงมื้อเช้ากะ
นอนตู้ปะวะ
โละลงไปตู้พุ่น
ไปการเข้มนาวน้องแดงบ่
อ่า
ไปนั่นไปโละเบิ่งมันหวงที่เลิกอะเวการนะ
ไปเลย
คืนนี้ก็เขาก้านอยู่ห้วยโกนกแกงหั่นเด้ แต่บ้านทุกเจ้าเลย
โอ้เขานะ
เขาคอยพูน
อืม
เขาตะลาว
อยู่เลย
มื้อนี้เขาบอกค่ำ
อ่าโอเคโอเค กลางเว้นนะปลาลายให้ได้อยู่บ่อนนี้นะมันดิ้นน้ำมัน ผู้พร้อมปลาคอกันคืนนี้ก็ กำลังยิงอยู่ท่าน
ขอใหญ่หลายนะการเห็ดโอยนะ ยื่นยื่นเอา
มอนเอาตักเดียวสองตัก
ตักเดียว เดี๋ยวดูเอาสองตัก เก้ามือเขาไม่จะตักเดียว
เด้พูดมาอยู่เลย
โบลา
ปลาตัวใหญ่เหรอ
ตัวดึงไปพูนวะ
นะพี่มากนะเฮ้ย
ดึงขึ้นบ้างดู โอ้ พอได้ได้เหรอ
มึงเดี๋ยวมึงเดี๋ยวโตโตจะพาตักไปแล้วเฮาเฮาเฮาไปไปนี่เอา
เอามันกะ ห้องละวะ มัน
บอกเฮาเอาขึ้นมาตักเอา เข่งๆเนี่ยนะ
เออดึงเขาเลย
เอาที่
ถือปลาได้
เพื่อผมมาเช้านี่ก็
ยังยังเลยยังเลยเพื่อตกว่าน ที่หูเอาคืนนี้นะ
เนาะ ถือหลายเต็มนะทุกคน
เช้านี้ไปหา
นี่ ติดปลาปลาขาวนะ ปลาขาวแล้วก็ปลาซิวเข้าติดกระปูดอยู่นะ
มานี่มา ข้าวของเม็กโอ้
<laughs>
อ่ะ
นี่ทุกคน ปลาเขาก็ มองเขาก็ฮือขึ้นมาแล้วนะนี่ ปลาก็ได้ประมาณสิบปลายโตนี่แหละพอได้ปิ้งนะนี่พอได้ได้ปิ้งหนึ่ง เด้
ทีมงานเราก็พากันอาบน้ำนะ
มาแนะนำนำนะ
หนาวอ่ะตอนแรก
มันหนาวเลยอาบดึกดิเห็นมาดึกดึกนี่คักแน่
<laughs> คืน คืนนี้หนาวจน นอนไม่หลับตอนแจ้งแจ้งตอนแจ้ง หนาวกิ้วฮะ
แอคชั่น
เอ้าบัดนี้เฮาสิ มาเฮ็ดโค กะเล่นแล้วก็นกอันข้อลาบ มื้อแรกนี้อันเมนูอันลาบนกข้อนะทุกคน ตั้งแต่ออกมานี่มีแต่เมนูนกนะ
นกเหลิงนกกระโต้ง
เออนกเลิงนกกระโตงนกข้อ
เอา จุดหมายเขาอ้อมากอะ ยิงนกกกให้เด้รถนกกกให้
อืม
ก็ได้สม
นกข้อเฮานี่เฮาสิโลเอานะเพราะว่า หนมันหยาบเฮาสิโลเอาคือไก่นี่
อืม
ก้มตัวนี้
สบายแล้วนะต้มน้ำหอนแล้วครับ
ศีลโทมคมผารีบๆเล่นน้อย
อืม
ความมันตุยนี่
โอ้ทรงละมันเนาะ
เจ้าคือใกล้ถึงจังเนาะลาบ
แต่แต่เกิดมาหาก็ได้กินซองเธอเขานะ
เฮา
เฮาครั้งแรกเลยนะ
ครั้งแรกวะ
ครั้งแรกเลยนะนี่
ครั้งแรกได้กินนกข้อเลย
เธอที่สามมันตายแล้วมันขึ้นได้แล้วนะปิ้งเอา
นกนี้แหล้วบินมาตัดที่เฮาจะมีแต่เห็นฟ้านนะ
อันนั้น ที่มันโตอย่าทิ่มนี่เด้อ ต้มซื้อน้ำซุปลาบเลย คือกระไนเลยอันนี้นะ
เนาะ
เอาเอาลีได้เอ้ย
นะ ฮะ
โอ้ทุทิปชุดเดย์
บ่าวแนทกำลังจี้นะทุกคน เบิ่งมันมันนะนะ มันเริ่มๆสิ แบบ เยอะคือ ไก่นี่นะคล้ายๆกับไก่นี่เฮาโละเมื่อกี้นี่นี่ มันนั่นหดมันบ่ออกคักก็เลยมาจี้ลำนะ นี่ ตัวใหญ่แท้ได้นี่
ไฟจนมอดเลยนะลึกลีมันนะ
อืม มันมัน ไฟจนหมด
ไปปะพอแล้ว
เออพอแล้ว
ถือมือละมันถือมือละ อ่ะ
จอดแล้วนะมัน
ปลาสีมันเนาะ
ศีลจะท่มคมพา
สีแน่นเลยเนาะ
เออมี เป็นตับเตอร์คือไก่นี่เลยนะ
มีมีเตอร์อีก
คือกันคือกัน
ไก่เลยได้ แล้วจังใช่อ่ะ
อ่าศีลข่าวจ้าคือใจป้าเลย
อืม ลาบสีนโซจอยๆแล้วนี่ เอาเน่งออกก็ ลาบก่อนมัน ปีมาเฮ็ดน้ำสดหน่อยเนาะ
อืมเอาตัวศีลมากับพวกกินอยู่แล้วมันตุยกว่านก
เอาเอาเฮ็ดน้ำสดมันปี ต้มสดน้ำมันจะได้โหมนี่เลย
ตีนมันก็ตัด อ้าว
เก็บเน็บไว้ใส่ตู้นี่ฮะ พอได้ไว้เบิ้ง
อืม
พอได้มาน
ศีลข่าวคักนั้น และก็จะเอา
อืมปลาสันมกเลิกสามโตเด้อ
โอ้มีแต่มะศีล
อืมอ่ะโละมันนี่ โละก่อนเลย
แล้วก็ของ
มันก็กระท้อนเลยเดียวเลย
พอบ่
มีแค่เสื้อเกือบโน่นเลยปะ
พ่ออีกพ่อเซลล์พ่อหอม ลาบนกสามคืนแล้วมันก็จะมีพ่อ
พอจะแจ้เนาะ หน้านะปิดเอามาบีบมาบุ่มเอา หน้าเขาซุปเลยท่านได้เอามา
โละเส้นเดียวนี่เลยเนาะแล้วจะมาอ้อ
ตอนนกเอาน้ำไม่เป็นไรครับ
ให้มันสุกใช่ไหมก็
น้ำคุ้นคักเห็นน้อย
เนี่ยมันแน่
ชิ้นส้มจ้อยๆ ส้มจ้อยเลยเนี่ย
หอมมะเกาะโหนๆนึกไหม มะเกาะร้อนนี่
เออนี่ฮะนะ โละแล้วแล้วก็ได้หลายเลยทุกคน นี่นกตัวเดียวนี่ได้หลายเติบ นี่หยิบแล้ว
อืม สีมัน
ชิ้นมันมันฮะชิ้นหอมมัน
อ๋อ แซ่บเนาะ
เอากินโหมันกิน
หืม
โหมัน
เอ้าโอ้ย
โอ้ ย
<laughs> เกือบห้ามกิน <laughs> อะไรไม่ได้เห็นบ่ได้น้อย
เฮ้หน่อยหนึ่ง
หีนั่นแหละ
โอ้เสียดายเด้
อันน่ะ
หน่อยหนึ่ง
โอ
ว่าน้อยแล้วหมด้ครึ่งนึงน้ำนะเฮ้ย
ย โอ้ลาเฮหลายเติบเลยเหรอ
ยากก็หนำมั้ง
เสียดายเด้
โอ้น้ำโน่มันช้
อย่างน้อยนึกนกข้อไปเตะ กระซ้ำนี่
<laughs>
ำไปบ่เฮ้ย
พอดีเลยนะ มีมอนนะมีอาร์ต ปะ
อ๋อ
จบเจอได้มันเยอะมันความคือที่นี่นะ
โอ้ยังสิเอาเขากินนะความโกรธแล้วน้อย
ได้แล้วมั้งมันจางมันโบโน่ไปเลยแล้ว มันเฮเลยกินนี่
อืมแต่น้ำสดมันน้ำมันนะ เอาอันนี้มาเฮ็ดน้ำน้ำมันนะ อย่างนี้นะ ได้ไว้ ตากได้ปะ
กำลังเอ็นน้ำซุปนะ เมื่อกี้นี่น้ำซุปคว่ำก็เลยได้เอาน้ำมาเจ้าเอาไม่นะเอ๊ะ สีขลุ่นให้มันเย็นก่อนจะเอานกลง
อ๋อสีนั่น
แซ่บกว่าไก่เลยนี่
ทอดลงหมดเลย มาคิดนี่ก็เสิร์ฟหมดเลย ครกโบราณเฮ็ดก็ย่อย
อืม
พกแต่ข้าวพอ
ข้าวโพดนี่ก็ เสิร์ฟเลย
อืม
เออ
หอมหอม
ปาด
ขล้นบาน
ให้คนให้ขึ้น
โอ้ได้หลายได้เนาะ
น้ำน้อยแล้วพอดีน้ำแค้นๆและคักเลย
นกตัวเดียว บัดโลเลยได้หลายเลย
มันก็คือสีนกเลยนี่นะอ๋อสีไก่สด
มันคือลาบไก่พุ่นเนาะ
ๆมาซีมันก็ได้
ไก่
เฮาได้ลืนแล้วคำนี่
ฮะยกประตูใช่ยกโคโค่
คักบ่
เลิก
อืม
แซ่บกว่านี้บ่มีอีกแล้ว
แซ่บกว่าลาบนกนะเออ
เอา
หอมผักแพรว
เออ กะนกรวย
ลาบนกเลิง
<laughs>
ลาบนกคอนสุดยอดเลย
อ่ะ
คน ลาบนกคอของเฮาก็แล้วแหละนะยังท้าท้อน้ำสด เบิ่งดูหั่นนะ มันเริ่มๆปาด เยินคือลาบไก่นี่นะ แซ่บได้ทุกคนเลยฮะแซ่บกว่าลาบไก่อีเฮาซีมเบิ่งกันนี่นะ นี่
กะนี้บ่
อ้าว
กะนี้บ่ ไปไปกินบ่
เอาเอาไปกินบัดนี้
เจอโทรศัพท์มา
เอานี่เฮ้ย ลาบนก มา ได้หลายคำเลยเนี่ยมาเด้อกินข้าวนำกัน ลาบนกคอ
อืม
ลาบแรงลาบนกคอ นี่กินครั้งแรก เบิ่งบะม่อนเฮ็ดคำข้าวใหญ่
เอออีเลยกินนกคอ
<laughs>
เทพมาด่านจะน้อยจะใหญ่
ไหนเลยเฮ้ย คักอยู่บ่
อืมแซ่บกว่าไก่ป่าอีก
อืม ครั้งแรกเข้าก็กินนี่
มาด่านจะน้อยจะใหญ่เธอก็ได้กินเธอทำอีทลาบนกคอ
นี่บ่แน่น
เคยกินตั้งแต่อายุแปดปี
อือหือ
กินฮอดเศร้าปีนะสิบปลายปีนะไม่ได้กิน
นี่แนว แนวกลับกับผักกะเม็กนะแล้วก็อันนี้น้ำสด ออกมาด่านสามเธอนี่ได้กินแต่ลาบนกนะ เมื่อว่าเมื่อออกมาทำอิฐลาบนกเลิง เมื่อวานนี้ลาบอัน นกกระโตงมื้อนี้ลาบนกคอ นี่ ตอนเฮาก็ กินเคยกินครั้งแรกนะเฮาก็อันนี้นะ มันสิอันแซ่บกว่าไก่ป่า ได้ทุกคนไก่ป่าแซ่บกว่า นะลาบนกคอนี่นะ
เขาชอบเบิ่ง เจ้ามาได้ผักหอมเหมือนกันเฮาเคยได้ ที่แม่พูดอยู่หน้า เขาพ่อก็เอาเพิ่นอยู่หน้า
เอาห้องกันแต่หน้าน่ะงาม เฮ้ย
ครบเครื่องก็แซ่บนะ อืม
ผักเม็ดแก่
อืม แซ่บคักทุกคนเลย อ่ะสำหรับคลิปนี้เฮาก็สิได้ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะ และในเลิกก็ขอขอบใจที่มาติดตามรับเบิ่งรับชม และ เฮาก็กินข้าวอิ่มนี่ก็สิได้พักผ่อนนะ วิดีโอหน้าพบกันใหม่